สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถกระบะ สี่ ประตูสำหรับครอบครัว เน้นใช้งานค่าบำรุงรักษาต่ำ ไม่เน้นหล่อ ที่สำคัญราคาเริ่มต้นหลักหมื่น วันนี้ลุงจัดให้ครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Nissan Frontier Double Cab สามจุดศูนย์ ดี ไอ สี่คูณสอง ขอขอบคุณคุณจี๊บเป็นสมาชิกของทางช่อง กรุณาเอารถคันนี้มาให้รีวิวครับ Frontier Navara หรือ NP200 ชื่อในต่างประเทศที่เขาเรียกกัน เป็นรถในกลุ่ม Compact Truck หรือว่า Pickup ของทางค่ายนิสสัน เป็นรถที่มีพื้นฐานมาจาก Nissan Big M รหัส D ยี่สิบเอ็ด เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ เจน เจนที่ หนึ่ง D ยี่สิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เจนที่ สอง D ยี่สิบสอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เจนที่ สาม D สี่สิบ ในปี สองพันสี่ และเจนที่ สี่ D ยี่สิบสาม ในปี สองพันสิบสี่ ครับ โดยกระบะในตระกูลนิสสันจะขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งแรง ทนทาน แกร่ง ความประหยัดจะขึ้นอยู่ที่น้ำหนักบรรทุก มันไม่ได้เป็นรถฉาบฉวยครับ เป็นรถที่เน้นใช้งานจริงจัง รถที่รีวิวในวันนี้คือ Nissan Frontier Double Cab สามจุดศูนย์ แซด ดี ไอ สี่คูณสอง ตัวเตี้ย เจนที่ สอง รหัส D ยี่สิบสอง โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสี่ และรถคันนี้จดทะเบียนในปี สองพันสี่ ครับ สำหรับชื่อเล่นในบ้านเราที่หลายคนคุ้นเคยจะเรียกว่าโฉมตาโปน สำหรับค่าภาษีต่อปีณปัจจุบันของรถรุ่นนี้จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงหนักพอสมควรครับ เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางตรง ขับ สอง ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร รหัส ZD สามสิบ ดี ดี แบบ สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสาม แรงม้าแบบ เอช พี แต่ในบ้านเราจะเรียกว่ารุ่น หนึ่งร้อยห้า แรงม้าแบบ พี เอส ครับ แรงบิด สองร้อยเก้า นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบธรรมดา ห้า สปีด เพลทและ label เดิมติดรถที่ควรจะต้องมีครับ ในห้องเครื่อง หนึ่ง สอง และ สาม ครับ ถ้าเป็นหม้อน้ำจากโรงงานจะต้องมีโลโก้โอเคมาด้วย เลเบลที่ฝากระโปรงมี สอง จุดครับ หนึ่ง และ ส ง แผงบังความร้อนของเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวกิ๊บล็อกจะอยู่ในลักษณะนี้ สำหรับกรองโซล่าแนะนำให้ใช้ของแท้ครับ จะเป็นลูกสีเทา ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อลูก ที่ฝากระโปรงจะมีพลาสติกหุ้ม จุดนี้เวลาที่ไปซื้อรถมือสองให้เช็คดูด้วยครับ ถ้ารถที่จอดตากแดดนานๆ บ่อยๆ พลาสติกตัวนี้จะหายไปเพราะมันกรอบแตกครับ สำหรับรถที่ใช้น้ำยา coolant มาโดยตลอดเปลี่ยนตาม due อย่างรถคันนี้ ตอนนี้ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลแล้ว ยังไม่ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำเลยครับ ของหลักร้อยแต่ save หลักพันได้ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบสามจุดสาม ถึง สิบสามจุดเจ็ด วินาที top speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด หกจุดเจ็ด เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Independent Double Wishbone ด้านหลังเป็น Leaf Spring ระบบเบรกหน้าเป็นดิส หลังเป็น drum แบบ แอล เอส พี วี ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สองสองห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ล้อไซส์นี้หาในท้องตลาดได้ค่อนข้างยากครับ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้า จนถึง สองหกห้า โดยส่วนตัวลุงแอบสงสัยนิดนึงครับ ว่ามันสามารถใส่ได้ขนาด สองหกห้า เลยจริงหรือเปล่า เวลาที่หักซ้ายหรือขวาสุดแล้วมันดังเกิดจากอาการตรงนี้ครับ ที่เราเห็นรอย เพราะว่าหัวน็อตมันไปกระแทก โดยปกติเวลารถป้ายแดงออกมา เขาจะมีปลั๊กพลาสติกหุ้มครับ มันเลยไม่เกิดเสียง ตรงนี้ถ้าใครอยากจะไม่ให้มันเกิดเสียงไปใส่ปลั๊กเพิ่ม หรือเอาจาระบีทาครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance สองร้อยยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดหก ตัน สำหรับบันไดข้างตัวนี้ของเดิมติดรถไม่มีมาครับ ความสูงของตัวรถ หนึ่งจุดหกสอง เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ หกสิบ กิโลกรัมครับ โครงสร้างเป็นแบบ Body on Frame Body Style เป็นแบบ Pick Up แพลตฟอร์ม ดี ยี่สิบสอง แพลตฟอร์ม แต่บางข้อมูลแจ้งว่าใช้ ดี ยี่สิบเอ็ด แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด หกสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน บี เจ็ด ครับ แต่อย่างคันนี้ในปัจจุบันใช้น้ำมัน บี สิบ มาพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่เจอปัญหาใดๆครับ เรามาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนซื้อรถน่าจะมีมาให้ สาม ดอกครับ กระจกทุกบานจะเป็นยี่ห้อ ที เอส จี ครับ คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกเลย ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ล็อกกระจก ล็อกประตู สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติ หนึ่ง บานครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่เอกสารมีมาให้ สอง ช่องครับ วัสดุบริเวณนี้จะเป็น soft touch ครับ ตรงกลางจะเป็นผ้าหุ้มสักหลาดตกแต่งด้วยลายไม้ ด้านล่างเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ เลเบลที่เสา บีครับ เบาะที่นั่งคนขับปรับด้วยมือครับ เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง และมีหนุนหลังมาให้ด้วยทางด้านซ้ายมือครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน เป็นรถเกียร์ธรรมดาก็จริง แต่มีที่พักเท้ามาให้ครับ ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู อยู่ทางด้านขวามือ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า สวิตช์ไฟตัดหมอกด้านหน้า ที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ช่องแอร์ ช่องใส่ของกระจุกกระจิก และเลเบลที่รถเดิมควรต้องมีครับ พวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านหุ้มด้วยยูรีเทน เวลาใช้งานไปนานๆ มันจะเสื่อมในลักษณะนี้ครับ แตรอยู่ตรงนี้ ปรับได้ สอง ทิศทางขึ้น ลง เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อก แบ่งออกเป็น สาม หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา อุณหภูมิ น้ำมัน ความเร็วถึง สองร้อยยี่สิบ ครับ และวัดรอบ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือสามารถปรับได้ สาม ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา แดชบอร์ดและคอนโซลกลางตามสไตล์รถยุค เก้าสิบ ครับ มีลายไม้เป็นส่วนประกอบ โดยส่วนตัวลุงมองว่าถ้ามองรถในกลุ่มหรือยุคเดียวกัน ออปชั่นถือว่าโอเคครับ สีสันที่ให้มาและวัสดุที่ให้ถือว่าดีกว่ารถในยุคนั้นหลายค่าย ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุด้านบนที่เป็นสีน้ำตาล ตรงนี้เป็น soft touch ครับ สีครีมทั้งหมดเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป บริเวณตรงกลางตกแต่งด้วยลายไม้ตามยุคสมัยนั้น ช่องแอร์วางคู่กันด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจนครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก ง่ายๆ โง่ๆ มือบิด แต่ทรงประสิทธิภาพครับ ทนทานแน่นอน แรงลมปรับได้สี่ระดับ อุณหภูมิไม่มีฮีตเตอร์ครับ ที่เขี่ยบุหรี่ และที่จุดบุหรี่ครับ วิทยุไม่ใช่ของเดิมติดรถครับ แต่มีขนาดวันดิน ด้านล่างเป็นเก๊ะใส่ของความลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ถัดมาเป็นถาดสำหรับใส่ของ ตัววัสดุเป็นพลาสติกครับ ไม่มีกันลื่นมาให้ เบรกมืออยู่ที่คอนโซลหน้า เป็นแบบรถกระบะในยุคนั้น เวลาใช้งานจริงไม่ตอบโจทย์ครับ ติดหน้าแข้งเจ็บลุงไม่ชอบ เกียร์เป็นแบบธรรมดา ห้า สปีด ตัวคลัตช์ไม่ถือว่าหนักครับ ใช้งานได้ดี ด้านข้างมีช่องใส่ปากกามาให้ ด้านหลังมีเก๊ะใส่ของกระจุกกระจิกมาให้อีกหนึ่งช่องครับ มีที่วางแก้วมาให้สองช่องครับ สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบสอง ออนซ์ได้ทั้งสองช่องครับ แต่ถ้าจะให้ดีใส่แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์น่าจะเหมาะสมกว่า ที่พักแขนตัววัสดุเป็น soft touch ครับ ความรู้สึกในการเท้าดีมาก ข้างใต้จะเป็นเก๊ะใส่ของครับ ขนาดลึกหนึ่งฝ่ามือ มีฟังก์ชันที่เสียบการ์ดและช่องใส่เศษเหรียญไว้ให้ด้วยครับ ตำแหน่งกับคันเกียร์ถือว่าดีมากครับ ใช้งานได้สะดวก ที่พักแขนทางด้านขวามือ ตำแหน่งถือว่าดีครับ ลุงชอบ เป๊ะเลย กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงสมัยนั้นถือว่าเป็นออปชันที่ดีครับ ไม่มีไฟส่องแผนที่หรือไฟส่องห้องโดยสารทางด้านหน้ามาให้ เป็นสไตล์รถในยุคสมัยนั้นครับ ม่านบังแดด ตัววัสดุพอใช้ได้ครับ ด้านในฝั่งซ้ายมือจะมีกระจกส่องหน้ามาให้หนึ่งบาน ขนาดเหมาะสมกับตัวรถดีครับ ผ้าหลังคาให้มาถือว่าทนทานมากครับ มือจับมีมาให้สามอัน ยกเว้นด้านที่นั่งคนขับครับ ไฟส่องห้องโดยสารมีมาให้แค่หนึ่งจุดครับ ลักษณะการใช้งานเลื่อน เบาะถือว่าดีงามมากครับ นั่งได้ดีสบาย ตัววัสดุผ้าจะเป็นผ้าสักหลาดสองลายครับ บริเวณด้านข้างจะเป็นผ้าทึบบริเวณตรงกลางที่สัมผัสกับร่างกายเราจะเป็นผ้าลาย วัสดุถือว่าดีงามมาก ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไปครับ คนตัวใหญ่นั่งสบายไม่อึดอัด ถ้าเปรียบเทียบในยุค เก้าสิบ ในกลุ่มกระบะด้วยกัน ลุงว่าตัว Frontier ถือว่าวัสดุน่าจะดีที่สุดในรุ่นครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ ห้า ระดับครับ แต่ไม่สามารถเอนมาทางด้านหน้าได้ มันมีแค่ให้มีครับ แต่ใช้งานจริงไม่ตอบโจทย์ เบาะด้านข้างคนขับ เหมือนเบาะคนขับเกือบทุกประการ ยกเว้นไม่มีหนุนหลังมาให้ ตำแหน่งการนั่งถือว่าโอเคครับ เลกรูมจุดที่แคบที่สุดกำปั้นกับสองนิ้ว จุดเด่นของ D ยี่สิบสอง คือพื้นที่วางเท้าด้านหน้าครับ ทางด้านขวามือวางเท้าได้สุดเหยียดสุด แต่ทางด้านซ้ายมือจะติดซุ้มล้อครับ ถ้าเราวางเท้าในลักษณะนี้ พื้นที่มันจะมีความแตกต่างกันประมาณ สี่ นิ้วครับ ถ้าขยับไปทางด้านขวามือ เหยียดสุดได้เช่นเดียวกัน นั่งทางไกลถือว่าสบายครับ เฮดรูมมีขนาด สองกำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง สี่ บาน ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังครับ ด้านหลังการเข้าออกคนตัวใหญ่จะมีปัญหา แต่เสาซีไม่ติดครับ ที่ประตูแถวสอง เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ เป็นผ้าสักหลาด นอกเหนือจากนั้นเป็น soft touch ด้านล่างฝั่งซ้ายมือจะมีช่องเขี่ยบุหรี่มาให้ด้วย ด้านหลังเบาะคู่หน้าไม่มีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ ด้านหลังคอนโซลกลางเช่นเดียวกันครับ ไม่มีฟังก์ชันหรือออปชันอะไรมาให้เลย ตัวเบาะใหญ่หนานั่งค่อนข้างดีครับ แต่พนักพิงเนื่องจากว่ามันเป็นรถแบบ สี่ ประตู องศาค่อนข้างชันไปหน่อยทำให้นั่งไม่ค่อยสบายครับ แต่ตัววัสดุถือว่าดีงามมาก หัวหมอนเป็นแบบ fix ตำแหน่งปรับอะไรไม่ได้เลย การใช้งานพอรับได้ครับ ข้อด้อยในรถของยุค เก้าสิบ ก็คือตำแหน่งของการวางเบาะครับ ตัวเบาะแถวหนึ่งกับเบาะแถวสองอยู่ในระดับเดียวกัน เวลาที่เรานั่งเบาะแถวสองเนื่องจากว่าพื้นที่ legroom มันแคบครับ ลักษณะในการนั่งจะเป็นแบบนี้ก็คือเราต้องนั่งชันเข่า พื้นที่ legroom จะมีเหลืออยู่ประมาณแค่หนึ่งนิ้วเท่านั้น ถ้าเราขยับพื้นที่วางเท้าสอดเข้าไปในเบาะด้านหน้า จะช่วยได้นิดหน่อยครับ แต่โดยรวมก็ยังนั่งไม่สบายอยู่ดี คอนเซปต์ในสมัยนั้นพื้นที่เบาะแถวสองเป็นของเด็กครับ ไม่ได้เป็นของผู้ใหญ่ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้าไม่มีหัวหมอนมาให้ครับ พนักพิงกับตัวเบาะนั่งใกล้เคียงกับตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่เลย พื้นที่ด้านหน้าหรือพื้นที่วางเท้าไม่มีเป็นของตัวเองมาให้ครับ ควรจะแชร์พื้นที่วางเท้าตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่โดยรวมตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ครับ แต่เด็กนั่งได้ดีกว่า เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สองจุดครับ ถ้าเก็บดีๆ เวลานั่งไม่ทิ่มดักครับ ที่เก็บแม่แรงและเครื่องมือจะอยู่ด้านหลังครับ วิธีการดึงและพับลง แม่แรงกับชุดเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับใครที่เวลาขับรถไปนานๆและมีเสียงดัง หาไม่เจอ ลุงแนะนำให้ดูที่ตัวนี้ครับ บางทีมันอาจจะเลื่อนไปอยู่ในลักษณะนี้ เวลาที่รถวิ่งและสั่นกระเทือน มันจะทำให้เกิดเสียงครับ ฝาท้ายเปิดตรงนี้ครับ และถ้าจำไม่ผิดเป็นรถรุ่นแรกๆที่จะไม่มีกุญแจล็อกฝาท้ายมาให้ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงขอบกระบะครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ในยุคนั้น มันจะมีรถบางรุ่นที่ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงหลังคาด้านท้าย เวลาที่เราใส่หลังคามันบังครับทำให้เสียประโยชน์ตรงนี้ไป พื้นที่กระบะจะมีอยู่ หนึ่งพัน ลิตรครับ หลายคนคงงงว่าทั้งๆที่มันเป็นรถแบบ double cab สี่ประตูทำไมพื้นที่กระบะถึงเยอะจัง เพราะตัวความสูงครับ ในยุคนั้น D ยี่สิบสอง เป็นรถในกลุ่ม Compact Pickup ซึ่งหลังจากนั้น D ยี่สิบสาม และ D ยี่สิบสี่ เป็นรถในกลุ่ม Mid Size Pickup ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระที่เยอะมาก ถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มนั้น ลุงอยากจะให้ดูร่องรอยการผุครับ สมัยก่อนจะมีความเชื่อที่พูดกันว่า อย่าเล่นรถหรือซื้อรถในเขตจังหวัดติดชายทะเล เพราะอย่างคันนี้เคยขนของครับ และน้ำเกลือหรือน้ำทะเลมันโดนทำให้เกิดอาการผุแต่เทคโนโลยีการผลิตในสมัยนี้ มันทำได้ดีกว่านั้นครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อตรงนี้เลยหายไป เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถกันครับ สวัสดีครับคุณจี๊บ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วจะเรียกว่าเจ้าของรถไม่ได้ครับ ควรจะเรียกว่าพี่ชายมากกว่า เพราะรถคันนี้รู้สึกว่าจะห่างจากคุณจิ๊บประมาณ เจ็ด ปีถูกไหม
ถูกต้องครับ
เป็นรถป้ายแดงในบ้าน
ใช่ครับ
ทำไมถึงกลับมาใช้ตัว D ยี่สิบสอง ครับ
ผมว่าข้อดีของมันเนี่ยนะก็คือเรื่องของค่าบำรุงรักษาแล้วก็การดูแลครับคือมันง่ายแล้วมันเราไม่ต้องไปดูแลอะไรเยอะนะครับแล้วก็เวลาขับเนี่ยมันรู้สึกสบายใจครับด้วยความที่แบบอ่ะมันดูแลง่ายแล้วแล้วก็คือรถมันแบบอายุเยอะมันมันมันไม่จำเป็นจะต้องแบบไปถนอมมันมากอะไรก็สามารถขับได้แบบสบายใจ
ประมาณเหมือนที่ลุงชอบเรียกว่ารถแลกได้ ก็คือในมุมมองของคุณ ค่าบำรุงรักษาต่ำ
ครับ
และสมรรถนะมีผลไหม
จริงๆมีผลนะครับจริงๆอยากได้รถที่แรงกว่านี้แต่ว่าปกติผมก็ใช้ในเมืองเพราะมันก็คงจะแรงไปไหนมากไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ผมอยู่แล้ว
ปกติเป็นคนขับรถเร็วไหมครับ
ขับเร็วครับ
ในมุมมองของการขับกระบะเร็วสำหรับลุง ตัวนี้ลุงบอกว่ามันเป็นรถเดิมที่ช่วงล่างในยุคนั้น ถือว่าค่อนข้างดีครับ ไว้ใจได้ในระดับหนึ่ง เมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของค่าบำรุงรักษาต่ำ ปีหนึ่งควรเก็บไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ งบประมาณสำหรับดูแลรถคันนี้
ผมว่านะก็รวมทุกอย่างนะครับก็อยู่ที่ประมาณปีละหมื่นนะครับอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยครับแล้วแต่การใช้งานครับ
คุณจี๊บและมีข้อแนะนำบ้างไหมครับสำหรับใครที่จะหารถรุ่นนี้มาใช้ว่าควรเลือกเครื่องยนต์ตัวไหน หรือเลือกรุ่นไหนมาใช้งานครับ เพราะโฉมนี้มันจะมีเครื่องยนต์อยู่ สาม รุ่นนะ สองจุดห้า สองจุดเจ็ด สามจุดศูนย์ และตัวโฉมสุดท้ายมันจะเรียกว่าโฉม Frontier กับ Navara อีก ซึ่งมันพ่วง common rail เราควรเล่นตัวไหนครับ
ก็ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะครับก็ถ้าเป็น ZD ZD สามสิบ ที ตัวเทอร์โบใช่ไหมก็เล่นได้แต่ถ้าสมมติใครคาดหวังที่จะ modify ครับตัว TD27 จะทำได้ง่ายกว่าแต่สมมติถ้าใครอยากได้แบบทั้งเอ่อเรื่องของการใช้งานเรื่องอัตราเร่งการอัตราสิ้นเปลืองที่ดีเนี่ยหรือแบบว่าต้องการสมรรถนะที่สูงกว่านี้ก็แนะนำเป็นตัว YD ยี่สิบห้า ครับผม
ว าย ดี ยี่สิบห้า นี่คือ common rail
ใช่ครับเป็นเครื่องตัวสุดท้าย
เครื่องตัวสุดท้ายที่เราชอบเรียกว่าโฉม Frontier Navara
ใช่ครับ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณจีบ้างครับแล้ว
ขอบคุณ
ข้อดี หนึ่ง เครื่องยนต์ ZD สามสิบ ดี ดี เป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนทาน การบำรุงรักษาต่ำ สอง การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีมากถ้าเทียบกับรถกระบะในยุคเดียวกัน สาม ระบบแอร์เย็นมาก ถือว่าเป็นกระบะรุ่นหนึ่งที่แอร์เย็นจริงครับ สามารถสู้อากาศร้อนในบ้านเราได้สบาย ถ้าระบบแอร์ของคุณสมบูรณ์นะ สี่ ราคามือสองณปัจจุบันถ้าเทียบกับรถในแบบเดียวกัน ราคาจะต่ำกว่าครับ ห้า อะไหล่ค่อนข้างถูกและหาง่ายได้ทั่วไปครับ หก ช่วงล่างการทรงตัวและ handling ไว้ใจได้ ถ้าเทียบกับรถในยุคเดียวกันครับ ข้อเสีย หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างหน้าตาครับ หลายคนมองแล้วบอกว่ามันดูจะเหลี่ยมก็ไม่เหลี่ยม จะมนกลมก็ไม่กลม แถมตายังดูปนๆอีก อันนี้แล้วแต่มุมมองความชอบของแต่ละคนครับ สอง อัตราการสิ้นเปลือง หลายคนบ่นว่ามันกินน้ำมันครับ แต่โดยส่วนตัวเท่าที่ลุงได้จับและสัมผัสกับรถรุ่นนี้มา ลุงบอกว่าขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ครับ เพราะ การใช้งานไปนานๆ ระบบเสื่อมสภาพ ปั๊มมีปัญหา ระบบหัวฉีดตัน ทำให้อัตราการสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นครับ สาม ควันดำมากในรถเดิมๆ ต้องอุด อี จี อาร์ ครับ และอุดทั้งบนและล่าง อาการนี้ถึงจะเบาลงและหาย สี่ เวลาที่เราหมุนพวงมาลัยซ้ายหรือขวาสุด จะมีเสียงกระแทกดังกึ้ง อาการนี้เกิดจากตัวปลั๊กหุ้มหัวน็อตมันหลุดหรือขาดออกไปครับ สามารถซื้อหาได้เป็นพลาสติกหุ้มราคาประมาณหลักไม่ถึงร้อยบาท หรือไม่อย่างนั้นเอาจาระบีไปทาก็ช่วยได้ครับ ห้า เบรกมือที่เป็นแบบเก่าครับ ดึงจากคอนโซลด้านหน้า เวลาใช้งานจริงค่อนข้างจะลำบาก เพราะมันจะติดหน้าแข้งครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง รถเอ๋อหรือเร่งไม่ขึ้น เกิดจากสวิตช์คันเร่งหลุด อาการนี้มักจะเกิดขึ้นในรถเก่าครับ เพราะใช้งานไปนานๆ อาจจะมีหลุดหลวมคลอนได้ สอง อาการยอดฮิตของรถรุ่นนี้ครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของปั๊มโซล่าเสีย ของเดิมจะเป็นแบบระบบไฟฟ้า ถ้าผมจำยี่ห้อไม่ผิดจะเป็นยี่ห้อบอสครับ ตัวนี้ถ้าเสียและเปลี่ยนใหม่จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามหมื่น บาท ณ ปัจจุบันมีการซ่อมได้หรือบางคนเอาไปปรับปรุง แปลงให้เป็นปั๊มสายก็ใช้งานได้ครับ สาม เรือนไมล์เสีย อาการนี้ร้อยคันแทบจะเป็นทั้งร้อยคันเลยครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลา อาการที่เจอก็คือเข็มไมล์ไม่ทำงาน หรือ trip A trip B overall หาย เบิกใหม่อยู่ที่ ห้าถึงเจ็ดพัน บาทครับ จะมีทั้งตัวเรือนไมล์และก็ตัวบอร์ดมาด้วย แต่ณปัจจุบันมันสามารถซ่อมได้ในราคาประมาณ หนึ่งถึงสองพัน บาทครับ สี่ กล่องควบคุม อี ซี ซี เอส สิบหก บิตรวน อาการนี้เป็นเกือบทุกคันครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลา ต้องยอมรับว่าในยุคนั้นมันเป็นยุคที่เปลี่ยนผ่านระหว่าง สิบหก บิต ไปเป็น สามสิบสอง บิตครับ กล่องเปลี่ยนได้ แต่ณปัจจุบันซ่อมได้ครับ ราคาค่าซ่อมลุงไม่แม่น แต่อยู่ในหลักพันนี่แหละ ห้า อาการหัวฉีดตัน ตรงนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุครับ อย่างที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการใช้กรองโซล่า ไม่เปลี่ยนตามระยะเวลาที่กำหนด หรือใช้ของปลอม อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง ถึงแม้ว่ามันไม่มีผลการทดลองที่ชัดเจนก็ตาม แต่ รถที่ใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ มักจะเจออาการนี้ก่อนเพื่อนครับ อาการที่เจอไฟ engine show เครื่องเร่งไม่ขึ้น ควันดำ วิธีการแก้ไขล้างหัวฉีดครับ หก อาการเสียงแอร์หอน ตรงนี้จะเกิดขึ้นเวลาที่แอร์คอมเพรสเซอร์ทำงาน เสียงมันจะดังวีดขึ้นมา อยากให้ลองเช็ควาล์วหัวฉีดน้ำยาแอร์ก่อนครับ เพราะมักจะเสียที่จุดนี้แหละ เพิ่มเติมสำหรับรถรุ่นนี้ที่เขาชอบ modify กัน อย่างที่หนึ่งก็คือการหาเทอร์โบมาใส่ครับ เทอร์โบที่ว่านี้ก็คือตัวเทอร์โบของ ZD สามสิบ ที แต่มันค่อนข้างจะหายากสักหน่อยครับ อย่างที่สองก็คือในเรื่องของการ modify ปั๊มที่ไม่ใช้ปั๊มไฟฟ้า แต่เปลี่ยนไปใช้ปั๊มสายแทน ลองหาข้อมูลดูครับ เขามีทำกันเยอะอยู่ สำหรับสายวางเครื่อง ถ้าวางแบบสายตรง ก็มักจะเอาเครื่อง TD27 มาใช้ แต่ถ้าข้ามสายพันธุ์ มักจะเอาเครื่อง คิว ดี สามสิบสอง เอส อาร์ ยี่สิบ และ สาม ยู แซด มาลงครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบถึงสิบเอ็ด กิโลลิตร นอกเมือง สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตร สำหรับบุคลิกของเครื่อง ZD สามสิบ ดี ดี นั้น ในความเร็วสูงรอบมันจัดมากครับ เลยทำให้ค่อนข้างกินน้ำมันนิดนึง คู่เปรียบ หนึ่ง Toyota Hilux Tiger สอง Isuzu Faster หรือบางคนเรียก Isuzu ที เอฟ อาร์ สาม Mazda Fighter และ สี่ Mitsubishi Strada ครับ ราคามือหนึ่งสมัยนั้นอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด แสนบาทครับ สำหรับราคามือสองณปัจจุบันที่ลุงเห็นมีการซื้อขายกัน เริ่มต้นที่ แปดหมื่น บาท มากสุด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับรุ่น ปี แล้วก็สภาพ สำหรับ Nissan Frontier D ยี่สิบสอง โดยส่วนตัวลุงมองว่าเล่นได้ทุกโฉมเลยครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่คุณมี แต่ถ้าอยากจะเล่นเองหรือจะเลือกเล่นในวัยลุง ลุงมองที่ตัวเครื่อง TD27 ครับ แต่เท่าที่คุยกับคุณจิ๊บ คุณจิ๊บแนะนำว่าตัว YD ยี่สิบห้า น่าสนใจกว่า เพราะมันเป็นเครื่อง Common Rail แล้ว สำหรับสายลุยสายท่องเที่ยว แนะนำว่าตัว ZD สามสิบ DDT เป็นคำตอบครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบราคาหลักหมื่นจนถึงไม่เกิน สองแสน ลุงมองว่าตัวนี้เป็นรถที่แกร่งทนและเล่นง่ายสุดแล้ว ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Nissan Frontier Double Cab ตัวเตี้ยขับ สอง สามจุดศูนย์ ZDI โดยส่วนตัวลุงชอบครับ ลุงว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา แกร่งอึดทน ถึก ใช้งานได้ทุกรูปแบบครับ อัตราการสิ้นเปลือง ลุงยอมรับได้ครับ ส่วนใหญ่เท่าที่เจอรถในตระกูลนี้ที่บอกว่ากินเยอะกินเยอะ เนื่องจากขาดการดูแลรักษาครับ หัวฉีดตันบ้างนะครับ สกปรกบ้าง กองโซล่าไม่ค่อยได้เปลี่ยน เลยทำให้รถทำงานไม่สมบูรณ์ครับ การใช้งานโดยทั่วไป ถือว่าดีครับ ตอบโจทย์และเป็นรถที่มีช่วงล่าง ลุงว่าดีที่สุดในยุคนั้น ถ้าเทียบในรถแบบเดิมๆ จากโรงงาน ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณเริ่มต้นที่หลักหมื่น รถกระบะ สี่ ประตูไปจนถึงเกือบ สองแสน ตัวนี้ลุงว่าคุ้มสุดแล้วครับ